มื้อนี้บ่ได้ออกต่อนกมื้อนี้ ฟ้าครึ้ม อากาศฝนสิตก จอมโหดก็อยู่นี่แหละ บ่ได้ไปทางใดละ อยู่เฮือนนี่ล่ะ บ่ใคร่ขันนกบ้านก็ได้ มันอากาศบ่ปานใด นกป่าก็บ่ใคร่ขัน เลยเอานกออกตากแดดจักหน่อย มื้อนี้แดดจักหน่อยแล้ว นี่นกพ่อพันธุ์กรุงเทพฯ ต่อกระโจมนี่ มันตัวหนึ่งอยู่เทิงกกม่วงนั่นก็ต่อกระโจมเสียงใหญ่ จอมโหด มีเสียงน้อย นกต่อเพนียด เสียงน้อย นกต่อเพนียด บ่ได้ลงดินดอกเพิ่นนี่ เล่นกกไม้ได้การคัก ปีละหลายตัวอยู่เด้ หมอใดก็ได้ บ่ได้ลงคลิปลงหยัง แต่ว่าปีนี้ผมก็ได้ตัวหนึ่ง ฤดูกาลนี้ผมก็ได้ตัวหนึ่งนี่ ตาตายขนแล้วนี่ ถ่ายอีกแล้วนี่ ท้ายสุดนี่ก็ออกแล้ว เคยได้ทีละสองแต้มสามแต้มอยู่เด้เพิ่นนี่ มื้อหนึ่ง ได้การอยู่เด้ ต่อเพนียด เสียงน้อย เหนียว วงในดี เพิ่นนี่ บ่ได้ต่อ 4 ปีแล้ว อยู่กรง 4 ปี พ่อพันธุ์น่ะ 6 ปี อยู่กกม่วงนั่น 5 ปี จอมโหดนั่น 2 ปี พาไปเบิ่งซุมนกฝึกนี่ นกฝึก ตัวนี้ก็นกฝึกสองคอน เพิ่งฝึก ฝึกเพนียด ผมก็ได้สามแต้ม ผมก็ได้สาม สองคอน อันนี้นกลูกกรุงเทพฯ ลูกพ่อพันธุ์นั่นล่ะนี่ เอาลงกระโจม นี่เอาใส่กระโจมมื้อแรกเลย เอามาตั้งขี้ดินลองเบิ่ง นิ่งดีอยู่ แต่เป็นอยู่ เห็นเฮียกเห็นคูอยู่ในไอ้กรง ก็เลยเอามาใส่ดิน กับเขายากๆ หั่นล่ะ แต่ว่าหังเอามาแล้วได้ยินขันนำเขาสองสามเทื่อ เป็นอยู่ดอก เพราะว่าพ่อเขาต่อกระโจมเป็น ฝึกใส่กระโจมครั้งแรกเลยนี่ สิบ่เอาเข้าเพนียดเลยนกตัวนี้ คารม แม่สามกุกห้อย พ่อกุกเดียว เอามาหมอขันสองกุกนี่ตัวนี้ แต่ว่ามีคารมคือแม่ พ่อบ่มีคารมดอก อันนั้นริ้วห้อย นกฝึก ออกเจ็ดเทื่อแล้ว บ่ทันได้นกอยู่นี่ บัดมาถ่ายนี่ แล้วเพิ่นนี่สิเป็นอยู่ดอก นกออกหว่างไอ้ต้นเดือนเมษานี่เด้นี่ นกตัวนี้ ใหญ่ ใหญ่เติบแล้วก็เลยเอาจับใส่กรง มาเห็นขันเห็นหยัง คูพร้อม ว่าลงดินบ่ทันได้เป็นดอก เอาตั้งจังซี่ไปเรื่อยๆ สี่ห้าเทื่อก็เริ่มขันเริ่มหยังแล้วก็เอาหมู่มาเทียบแล้วก็คู่ดอก คู่อยู่ขี้ดิน คันคู่อยู่ขี้ดินแล้วออกได้เลยแหละ ขนยังเป็นบัวอยู่ เอา บ่ได้ออกไปต่อนกมื้อนี้ มาเบิ่ง มาชมนก นกทาก็หาวคัก บ่ได้ไปมื้อนี้ วานนี่ก็ไปอยู่นำนกสองตาดหังบ่ได้ นกป่าบ่ขันจ้อย ส่ำนี้แหละเด้อครับ ขอบคุณครับอาจารย์ทุกๆ ท่าน สวัสดีครับ